อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่ อ้าว เป็นอะไรอะน่ะ
ผมไม่รู้เลยครับช่วงนี้ออกไปทำธุระนอกบ้านกลับเข้าบ้านทีไรครับจะมีอาการแสบตาไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ
ฝุ่นละออง PM 2.5 หรือเปล่าเนี่ย มีอาการแบบแสบตาแบบเนี้ย เจอรี่ก็ควรล้างตาด้วยน้ำสะอาด หรืออาจใช้น้ำตาเทียมหยอดตา ห้ามขยี้ตาเด็ดขาดนะ เพราะจะทำให้อาการรุนแรงมากขึ้น และหากต้องเดินในที่โล่งแจ้ง หรือในสถานที่ที่มีฝุ่นควันมากๆ ควรหาแว่น safety หรือแว่นที่มีขอบรอบด้านมาใส่ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าตา สำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์อาจต้องระมัดระวังและรักษาความสะอาดเป็นพิเศษ เพราะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ดวงตาจากฝุ่นละอองเพิ่มมากขึ้นได้จ้ะ ถ้าหากว่าเจอรี่เนี่ยต้องออกไปบริเวณที่มีฝุ่นละอองมากๆนะ แนะนำให้เปลี่ยนมาใช้แว่นตา เพราะว่าจะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ แล้วก็ถ้าหากมีอาการที่รุนแรงนะ อย่างเช่นมีขี้ตา มีตาแดง หรือว่ามีอาการแสบตาเนี่ย รีบไปพบจักษุแพทย์เลย
สงสัยผมคงต้องไปหาแว่น safety ที่มีขอบรอบด้านมาสวมใส่บ้างแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ออกไปทำธุระนอกบ้านบ่อย
อือฮะ
โอ้
ก็ไม่เป็นไร ก็ช่วงนี้ก็สวมใส่แว่นนิดนึง
ครับ ครับผม
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ